สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงนะครับว่าเครื่องมือจัดฟันระบบ DAMON เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องมือจัดฟันใน รูปแบบอื่นๆเนี่ยนะครับซึ่ง DAMON เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ ยอมรับว่ามีราคาแพงนะครับและเครื่องมืออื่นๆก็ไม่ได้มีราคาถูกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกันเหมือนเปรียบเทียบคู่มวยนะครับรุ่นต่อรุ่นนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับใน EP ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้อธิบายเครื่องมือนะครับที่เรียกว่าระบบ DAMON เนี่ยนะครับมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ใน EP นี้นะครับก็คิดว่าจะมีประโยชน์มากทีเดียวสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลนะครับว่า จะตัดสินใจในการจัดฟันแบบไหนดีนะครับในเครื่องมือจัดฟันประเภทที่ เคลื่อนฟันได้เร็วนะครับ ซึ่ง ในอินเทอร์เน็ตนะครับที่ไป search เจอดูในพันทิปนะครับก็มี ข้อมูลเรียกว่า เยอะนะครับเยอะทีเดียวเยอะจนน่าตกใจแล้วก็ ข้อมูลเหล่านั้นก็ จริงบ้างนะครับหรือว่าข้อมูลจริงแต่ว่า อาจจะอธิบายได้ ในมุมมองของ คนไข้นะครับที่ อาจจะยังรู้ในแง่มุมเดียวนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับก็เรามาฟังดู การอธิบายในแง่มุมของ คนที่รักษาคนไข้จริงๆนะครับแล้วก็เราทำเคสมาหลากหลายมากนะครับ เครื่องมือ DAMON เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนโทรศัพท์นะครับก็คือโทรศัพท์ iPhone นะครับซึ่งถ้าโทรศัพท์ iPhone เนี่ยราคามันไม่กี่บาทเนี่ยคนคงอยากจะซื้อ iPhone ใช้กันหมดใช่ไหมฮะแต่ว่าเนื่องจาก iPhone เนี่ยราคามันแพงนะครับก็จะมีคู่แข่งนะครับที่ทำเครื่องมือออกมานะครับ ต่างๆมากมายนะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ เครื่องมือ DAMON ก็เหมือนกันนะครับเราก็เปรียบเทียบคล้ายๆกันนะครับซึ่งเครื่องมือตัวนี้ก็ถือว่ามีราคาแพงนะครับแต่ว่า เครื่องมือประเภทเดียวกันนะครับที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ย ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีราคา ต่างสักเท่าไหร่นะครับ เราจะเริ่มเปรียบเทียบนะครับเครื่องมือในระดับที่เรียกว่า high-end ด้วยกันเลยนะครับในระดับที่เรียกว่าสูสีกันเลยนะครับ ทำจากบริษัทที่เรียกว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในการผลิตเครื่องจัดฟันระดับโลกเพราะว่า บริษัทพวกนี้นะครับมันมีการ เรียกว่าเป็นที่ยอมรับนะครับของหมอ จัดฟันทั่วโลกนะครับผมว่ามีคุณภาพดีนะครับ อันแรกนะครับก็คือเครื่องมือจัดฟันของระบบ สาม เอ็ม นะครับซึ่งเขาทำออกมาตัวนี้เป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Smart Clip นะครับ ก็เรียกว่าออกมาใกล้เคียงกับ DAMON เลยนะครับออกหลัง DAMON มาไม่นานนะครับแล้วก็ ในช่วงหนึ่งก็ เป็นที่นิยมนะครับในในหมอ เออพอสมควรนะครับ คือสมัยนั้นก็ยังอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็เรียกว่าหมอที่นู่นก็ตื่นเต้นพอสมควร เพราะว่าบริษัทพวกนี้ของที่ออกมามักมักจะดีครับ ก็เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะลองของใหม่กันนะครับ ก็เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็มีคล้ายๆ Damon เลยนะครับ ก็คือเป็นระบบที่เรียกว่าแรงเสียดทานน้อยนะครับ แล้วก็มีทั้งเป็นเหล็กแล้วก็เป็นสีเหมือนฟันให้เลือกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพสูงตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า คลินิกเรานะครับ เราไม่ได้ใช้กันเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่ เรียกว่าประสบปัญหานะครับในการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ bracket ตัวนี้นะครับ จริงๆ เราก็ได้ทำงานวิจัยนะครับ คู่กับ Damon เลยก็พบว่าเป็นเครื่องมือที่สูสีกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจัดฟันระบบนี้นะครับ แล้วจัดเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าก็ไม่เลวนักนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ และเครื่องมือตัวถัดมานะครับ ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Empower นะครับ ซึ่งก็มีคนไข้พูดถึงกันเยอะเหมือนกันมาให้ได้ยินนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือของบริษัท American Ortho นะครับ ซึ่งชื่อก็บอกนะครับ American Ortho ก็เป็นเครื่องมือที่อยู่ใน อเมริกานั่นเองนะครับ จริงๆเครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าดีมากเลยนะครับ เป็นบริษัทที่ทำ ผลิตเครื่องมือจัดฟันที่ดีมากคุณภาพสูงแห่งหนึ่งของของในโลกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคอนเซปต์ของมันนะครับ มันจะมีบางส่วนที่เราคิดว่ามันจะมีแรงเสียดทานอยู่ในบางช่วงนะครับ จริงๆแรงเสียดทานเนี่ยจริงๆมันต้องมีบ้างอยู่แล้ว แต่ว่า Damon เนี่ยครับเขาพยายามเน้นให้ แรงเสียดทานที่น้อยเนี่ยมันมีผลต่อ โครงสร้างใบหน้านะครับ แล้วก็การเลื่อนตัวของฟัน แล้วก็เนื้อเยื่อคือทิชชูรอบๆเหงือกนะครับ รอบๆฟันเนี่ยนะครับ ถึงเห็นได้ว่า Damon เขาถึงโปรโมทได้มากเลยไงว่าว่าทำไมจัดฟันแล้วหน้ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่ออีกอันนึงนะครับก็คือว่า Empower เนี่ยมันยังด้อยกว่า Damon ตรงที่ว่า มันไม่มี ระบบ Torquing System คือระบบมุมนะครับ ที่เขาออกแบบมาให้ฟิตกับใบหน้าของคนในรูปแบบต่างๆ คือคนเรานะครับมีโครงสร้างใบหน้าหลายแบบนะครับ แล้ว Damon เนี่ยมันก็ออกแบบมานะครับ มีมุมอยู่ หลายแบบนะครับ จริงๆมีใหญ่อยู่สามแบบนะครับ ก็คือว่าคนไข้ที่หน้าตาแบบนี้เราจะใช้มุมแบบนี้นะครับ ลักษณะ โครงสร้างแบบนี้นะครับ ฟันองศาเท่านี้ใช้มุมเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดเกินไปนะครับ แต่ว่า มันมีให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจุดที่เหนือกว่าตรง Empower นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Clippy นะครับ เป็นของบริษัท Tomy นะครับ ชื่อก็บอกเป็นของทางเอเชียแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นของบริษัททางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งคุณภาพก็ถือว่าดีแหละครับ มาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าก็อีกนั่นแหละครับ ก็โดยธรรมชาติของคลิกมันนะครับ จะคล้ายๆกับตัวที่เราให้ดูเมื่อสักครู่คือ Empower นะครับ คือคลิกมัน Active นะครับ เวลาที่เราปิดเครื่องมือปุ๊บเนี่ยมาสัมผัสกับลวดเนี่ยนะครับ มันจะมีแรง Active คือมันจะกดลวด ค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเนี่ยมันก็มีมากกว่า Damon แน่นอนนะครับ ก็อีกนั่นแหละครับ เราก็ถึง ยังไม่ได้สนใจที่ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ และก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เรา search เจอนะครับว่ามีค่อนข้างจะแพร่หลายในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เป็นที่ติดถูกของคนไข้ทั่วไปก็คือ Fast Braces นะครับ ก็คือเครื่องมือตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่ อยู่ในอเมริกาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในเว็บไซต์นี่โอ้โหขนาดว่ามีเป็น Training Center เลยนะครับ คือเป็นศูนย์ที่อบรมพวก หมอที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพอเข้าไปดูลึกจริงๆนะครับ ก็พบว่ากลุ่มหมอที่ใช้นี่ก็คือกลุ่มกลุ่มหมอพวกเอ่อ จี พี ก็คือ General Practice นะครับ หมอ จี พี เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ผิดหรอกนะครับ ที่จะรักษาคนไข้นะครับ แต่ว่า จี พี เนี่ย คือชื่อเขาบอก General Practice คือทำทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่หมอเฉพาะทางจริงๆนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ หมอจัดฟันเนี่ยเราต้องเรียนเกือบสิบปีนะครับ ถึงจะจบได้นะครับ คือตั้งแต่จบ High School นะครับจนกระทั่งจบเอ่อ เป็น Master Degree นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนนะครับมันค่อนข้างจะ ต่างกันมากนะครับผมคือการที่เราศึกษาลงลึกกับ กรณีที่ เราจบหมอทั่วๆไปเนี่ยครับมันเรียกว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หมอจัดฟันที่ ใช้เครื่องมือตัวนี้เรา พบว่าหมอที่เป็นหมอที่ qualify เนี่ยมันเราไม่ค่อยไม่ค่อยพบนะเราเรียกว่าเราหาไม่เจอนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าเราต้องตามหมอคนดังๆที่ใช้ตลอดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือการที่ทำวิจัยนะครับ แล้วก็มีการทำ paper นะครับที่มีการตีพิมพ์นะครับ เป็นหลักฐานทางการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เราเชื่อถือได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เขาจะดูนะครับว่าสิ่งไหนถูกต้องอะไรที่ถูกผิดเนี่ยจะดูจากการศึกษาคือการทำ paper เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่เราพูดก็คือพวก SmartClip กับ Damon นะครับ เรียกว่ามี การทำวิจัยมาเยอะนะครับ แล้วก็ยาวนานเป็น สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการพัฒนานะครับมันต่างกันนะครับ ก็อย่างที่ เราเล่าให้ฟังว่าเหมือน iPhone นะครับกับพวกโทรศัพท์ที่ผลิตมาหลังๆเนี่ย ยังไงนะครับ คนที่ใช้ของพวกนี้จะรู้ดีว่าระบบพวก security นะครับ ระบบต่างๆเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ ก็ตามที่เราเคยให้ดูในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าขณะที่ว่า textbook นะครับหรือคัมภีร์ในการสอนนักเรียนปริญญาโททางด้านจัดฟันเนี่ย เครื่องมือพวกนี้นะครับนำมาบรรจุลงใน chapter คือในบทความในหนังสือ textbook เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ได้มีการที่มีความน่าเชื่อถือจริงๆเนี่ยเขาคงเอามาใส่ textbook พวกนี้ไม่ได้ เพราะสอน หมอในอเมริกานะครับในยุโรปเรียกว่าระดับชั้นนำของโลกอะครับ ก็ลองคิดกันดูเองแล้วกันนะครับ เราจะให้ดูนะครับว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ เนื่องจากเครื่องมือนะครับจัดฟันเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เล็กนะครับเล็กมาก เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแม้กระทั่งหมอที่รักษาเองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ มองไม่เห็นหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารักษาคนไข้เนี่ยความเชื่อใจเนี่ย มันมาจากการที่ เราเชื่อใจในเครื่องมือของเรานะครับเหมือนเราเชื่อใจในรถที่เราขับว่ามันปลอดภัยนะครับ คลิปนี้จะเห็นว่าเครื่องมือพวกนี้นะครับ อย่างตัว Damon เนี่ยนะครับ มันผลิตมาเรียกว่า ระดับเรียกว่าละเอียดมากนะครับ ระดับเป็นจุดของหน่วยของ นิ้วนะครับ หรือมิลลิเมตรเลยนะครับ ดังนั้นนะครับทำไมเราถึงบอกคนไข้เราเสมอครับว่าคนไข้จะถามว่า สรุป Damon นี่ยังไงนะครับ เราก็บอกว่า ไอ้เรื่องที่ว่าฟันเลื่อนเร็วนะครับ หรือว่าเจ็บน้อยเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเครื่องมือธรรมดาก็ทำเราก็ทำได้ มันอยู่ที่เทคนิคการรักษามากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เรา ไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือว่าความละเอียดของของเคสก็คือหมายความว่า ความสวยของฟันนะครับ ฟันเนี่ยจะเรียงได้เรียบนะครับ แล้วก็ดูเนียบกว่าเครื่องมือธรรมดาเยอะนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนะครับที่อยู่ในคลิปนะครับ การดีไซน์ลวดนะครับ ก็ดีไซน์แบบว่าไม่เหมือน ที่อื่นเลยนะครับ คือเรียกว่าลวดตัวนี้นะครับ มีมุมที่เฉพาะเลยนะครับ ในการที่จะบังคับฟันนะครับ โดยละเอียดนะครับ เป็นระดับของเสี้ยวมิลลิเมตรเลยนะครับ เห็นไหมครับ จุดที่เขา mark เห็นไหมครับนั่นคือจุดที่ apply force เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฟันเลื่อนนะครับ มันเลื่อนโดยละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ รวมทั้งการที่ว่า แรงที่การ load ที่รากฟันอยู่นะครับ มันน้อยนะครับ เห็นไหมฮะฟันถึงเลื่อนได้เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้นะครับคือ ที่เด็ดของมันนะครับ ที่เรียกว่าทำไมมันถึงเหนือกว่า bracket อื่นๆ เราถึงให้ความไว้วางใจมันแค่ว่าเห็ดเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามองด้วยตัวเปล่าไม่เห็นนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับ แล้วก็จุดที่เรียกว่าเป็นจุดพีคของคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือว่าทุกอย่างนะครับมันไม่มีอะไรดีหมดทุกอย่างนะครับในโลกนี้นะครับ มันมีข้อดีมันก็ต้องมีจุดอ่อนของมันนะครับ นักรบที่เก่งสุดมันก็ต้องมีจุดอ่อนอยู่ดี มันก็ต้องแพ้มันอย่างค่ำนะครับ คือปัจจุบันนะครับมันมีเทคโนโลยีที่มันเป็น จัดฟันนะครับ โดยไม่มีการใช้พวกเหล็กหรือลวดนะครับ ก็อย่างที่คนรู้จักกันอย่างแพร่หลายก็คือระบบ Invisalign นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีระบบที่เรียกว่า Clear Correct นะครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ระบบพวกนี้นะครับก็เป็นระบบที่เรียกว่ามาตีจุดอ่อนของ Damon โดยตรงเลยนะครับ ระบบแรกคือ Invisalign นะครับ คือคงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เพราะว่าคนที่ดูคลิปนี้ต้อง hardcore พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ Clear Correct เนี่ยก็เป็นอะไรที่ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ นำมาใช้ในโรงพยาบาลกันนะครับ ก็ Clear Correct นะครับจริงๆแล้วเป็นของบริษัททาง ต้นตำรับตำรับแม่อยู่ที่เยอรมนีก็คือบริษัทที่ผลิต Straumann นะครับ คือผลิตพวกรากเทียมที่ดีที่สุดในโลกครับ เป็นแบรนด์ที่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ ไม่มีใครมาเทียบได้นะครับ ก็คือรากเทียมก็ คือการที่เราฝังไทเทเนียมสกรูลงไปในกระดูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ ความ ยิ่งใหญ่ของบริษัทเขาเนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าเงินทุนหนานะครับเขาสามารถที่จะพัฒนาระบบพวกนี้นะครับเป็นลักษณะที่เป็นดิจิตอลเนี่ยแข่งกับ Invisalign ได้นะครับก็ เป็นที่น่าสนใจว่าอนาคตเนี่ยอะไรมันจะดีกว่ากันนะครับ คือการที่เราจะจัดฟันระบบพวกนี้นะครับมันจะต่างกับจัดฟันธรรมดาโดยสิ้นเชิงเพราะว่า เราไม่มีการติดเหล็กในปากคนไข้โดยตรงเลยนะครับเราจะต้องมีการสแกนนะครับ ทำเป็น digital model นะครับมาเข้ามา process ในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราเหมือนเรายกฟันคนไข้ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับมาจัดกันในคอมพิวเตอร์เลยนะครับซึ่งมันก็ไฮเทคนะครับก็จริงๆแล้วดูมันก็สุดยอดนะครับแล้วก็ หลายๆคนที่ ไม่รู้เลยเลยนะครับก็ ต้องชอบแน่ๆนะครับเพราะว่า แต่ว่าแต่คนไข้เลยหมอเองยังฟังยังตื่นเต้นเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับแล้วก็ระบบสแกนเนี่ยนะครับของคลินิกเราเนี่ยเดี๋ยวหลังปีใหม่คงได้เจอกันแน่นอนนะครับเราสั่งเข้ามาแล้วนะครับก็ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าเราจะอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานยังไงนะครับผม และอันนี้นะครับก็คือตัวอย่างนะครับในการที่เราทำการสแกนคนไข้นะครับเป็นก็เรียกว่า digital model หรือว่าโมเดลที่เป็นเป็นดิจิทัลนะครับ เอ่อจริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่มันเป็นการเปิดศักราชใหม่ของในวงการหัตถกรรมทีเดียวนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเรื่องแบบนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอ่อจะเห็นว่าเรานะครับจำลองฟันคนไข้นะครับ อย่างตัวอย่างฟันบนนะครับก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับเป็นฟันนะครับเป็นฟันรูปซี่ฟันเลยนะครับ ความละเอียดนะคือหมายความว่าดูจาก ฟันใกล้ๆจะเห็นว่ามันมีรอยโค้งรอยเว้านะครับรอยหยักนะครับ อย่างฟันตัวนี้นะครับบริเวณซี่ด้านล่างซ้ายนะครับเป็นฟันที่ผิดปกตินะครับมันก็จำลองออกมาเหมือนกันนะครับอย่างขวานะครับเปรียบเทียบฟันที่ปกตินะครับคราวนี้ในการเลื่อนของฟันนะครับ หลายๆคนนะครับก็มักจะมองเพียงแต่ว่า ฟันมันเลื่อนสวยเรียงสวยเนี่ยใช้ได้นะแต่ความจริงๆนะครับหมอจัดฟันเนี่ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นคือเขาจริงๆเขาดูรากฟันนะครับคือตัวฟันโผล่มาจากจากเหงือกเนี่ยนะครับแล้วก็มีรากฟันอยู่ข้างในนะครับถ้ารากฟันนะครับมันไม่ไม่ตรงเนี่ยนะครับ จัดออกมาไงก็ไม่สวยนะครับยกตัวอย่างอย่างเลื่อนให้ดูนะครับในเคสนี้นะครับว่าเรา simulate ว่าโอเครากฟันนะครับจะเลื่อนแบบนี้นะครับ นะครับเลื่อนออกมาฟันจากที่ห่างเริ่มชิดเข้ามานะครับรากฟันดู เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเอ่อในการจัดจริงๆนะครับ สมมุติว่าในที่เราเห็นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์จริงที่เราจัดคนไข้เนี่ยนะครับถ้ามันออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็ถือว่าดีใจมากนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางเคสเนี่ย ก็ เอ่อเป็นในที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นๆเยอะมากมายเลยนะครับ หมอไปดูนะครับมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาทำนะครับอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจัดฟันพูดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆเขาก็ไม่ใช่หมอนะเขาคงอาจจะไม่เข้าใจความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอ่อที่เขาพูดว่า ฟันแต่ละซี่นะครับคือ วัสดุพวกนี้นะครับมันเจ๋งอย่างคือเขาเอาฟันนะครับแต่ละซี่เนี่ยมาทำการเก็บข้อมูลนะครับ database เขาบอกว่าเก็บข้อมูลโอ้เยอะเลยสมมติซี่หนึ่งนะครับแค่ฟันซี่นี้ซี่เดียวเนี่ยเก็บเป็นหลายล้านซี่เป็นสิบล้านซี่นะครับแล้วเอามาทำค่าเฉลี่ยซึ่งฟังดูแล้วมันก็ น่าเชื่อถือดีนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีหรอกครับที่ที่ค่าเฉลี่ยมันจะใช้กับคนในทุกคนคือมันไม่มียาวิเศษนะครับเหมือนเรากินยาเนี่ยมันไม่มียาที่มันจะกินเม็ดเดียวหายได้หมดนะครับมันก็เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่าฟันที่เขามีการทำเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับมันเป็น ฟันของคนไข้ที่อยู่ทางตะวันตกคือบริษัทพวกนี้มันอยู่ทางอเมริกานะครับทางยุโรปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย database ของเขาเนี่ยนะครับ database เนี่ยก็คือฐานข้อมูลเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนไข้ที่เป็นพวกฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยนะครับหน้าตาก็ไม่เหมือนคนไทยนะครับ รูปร่างฟันนะครับ โครงหน้านะครับ แม้กระทั่งการทำงานของกล้ามเนื้อมัดต่างๆเนี่ยมันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นนะครับจะเอาสิ่งพวกนี้นะครับมา ใช้ในคนเอเชียเนี่ยค่อนข้างยากนะครับหรือแม้กระทั่งในพวกฝรั่งเองก็ตามนะครับที่จะใช้ ข้อมูลพวกนี้นะครับมันก็ต้องมีการผิดเพี้ยนกันบ้างนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะครับ นะครับอันนี้ผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับ Invisalign เนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับ อย่างเคสนี้นะครับก็จะให้ดูว่าอ่ามันมีทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีลูกศรเลื่อนข้างล่างเห็นไหมครับมันเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วฟันก็จะเลื่อนตาม step ที่ทำไป อย่างคนไข้เคสนี้นะครับก็ใช้เวลาจัดทั้งหมดประมาณ คือมีการเปลี่ยน aligner นะครับประมาณห้าสิบสี่ครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ใช้ประมาณห่างประมาณสักสองอาทิตย์นะครับคือสอง week ระหว่างต่อละชุดนะครับแต่หมอบอกไปสักครู่นะครับว่าเมื่อจัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำการเขาเรียกว่า refinement ก็คือต้องมีการทำโมเดลนี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ ใส่นะครับไอตัว aligner นะครับที่เราเห็นเลื่อนข้างล่างนะครับผมนะฮะใส่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ห้าสิบสี่ชุดเนี่ยจบปุ๊บเนี่ย มันต้องมีการต่อนะครับอย่างน้อยก็ประมาณยี่สิบชุดนะครับชุดหนึ่งก็สอง สองอาทิตย์นะครับก็ต้องคำนวณกันไปนะครับ ซึ่งมันต่างจากกับการจัด Damon ซึ่งถ้าเราเห็นได้มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับหรือจัดเหล็กธรรมดาก็แล้วแต่เนี่ย การแก้ไขมันมาจากมือหมอทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดพวกนี้ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ใช้พวก technician นะครับอาจจะใช้หมอบางส่วนซึ่งหมอก็ทำให้คนไข้แค่มอนิเตอร์นะครับแต่ว่าการจัดด้วยระบบ Damon เนี่ยนะครับหมอลงมือทำเลยแล้วก็มีการให้แรงต่อฟันโดยตรงเพราะฉะนั้นนะครับในการจัดเนี่ยมันถึง ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
Views to confirm that the impressions or intraoral
และวิดีโอนี้นะครับเป็น Doctor Education นะ
accurately capture the shape of the teeth.
ครับคือเป็นวิดีโอที่ให้ความรู้กับหมอโดยตรงนะ
If you are satisfied with the start model, carefully review the subsequent steps to verify that the planned tooth movements are safe and effective.
ครับ ก็ ลองมาฟังส่วนหนึ่งนะครับที่เขาพูดถึงการ จัดฟันแบบ ระบบพวกที่ไม่มีเหล็กนะครับทั้งหลาย
Verify that any recommended I P R engagers
เนี่ย ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะ ครับลองฟังดูชัดๆนะครับ
are sufficient to achieve your goals. Bear in mind that these models really just represent the shape of the aligners that you'll be given. No one can guarantee what the teeth will do in real life. ClearCorrect technicians will attempt to follow your instructions as closely as possible. As the prescribing doctor, you are ultimately responsible for your patient's orthodontic care.
ลองฟังประโยคสำคัญดูอีกทีหนึ่งนะครับฟังชัดๆเนี่ยลองดูอีกครั้งนะครับ
Bear in mind that these models really just represent the shape of the aligners that you'll be given. No one can guarantee what the teeth will do in real life.
คือเขากำลังจะพยายามบอกว่านะครับ รูปแบบการสแกนฟันที่เราเห็นอยู่ในในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มันเพียงเพียงแค่การจำลองนะครับ รูปแบบของ aligner หรือตัวพลาสติกใสๆที่เราใส่ล็อกฟันเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ฟันเลื่อนเนี่ยนะครับ เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ย ไม่มีใครที่จะรับรองได้ว่ามันจะเลื่อนตามที่เราคิดไหมหรือไม่ อันนี้นะครับก็คือจุดอ่อนของ Invisalign ที่เราจะพยายามชี้ให้เห็นนะครับ ว่ามันมีทุกอย่างมันมีจุดเด่นจุดด้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ จะมาถึงที่เราจะสรุปให้ฟังในท้ายคลิปนี้นะครับ ว่าสรุปแล้วนะครับ เราจะเอายังไงกันแน่นะครับ เราจะเลือกจัดแบบ Damon หรือจะจัดแบบไหนดีนะครับ คือถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราติดเหล็กแล้วนะครับ เราขาดความมั่นใจนะครับแล้วเรายิ้มเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครเห็นเหล็กนะครับ บางคนนะครับที่เคยจัดฟันมาแล้วนะครับ แล้วก็เบื่อเหล็กเต็มทนนะครับ ต้องมาติดเหล็กในการจัดฟันครั้งใหม่เนี่ย ก็ไม่อยากจะติดเหล็กอีกนะครับ บางคนเป็นดารานะครับ เป็นเซเลบริตี้ เป็นพวกแอร์โฮสเตสหรือว่าสจวตนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องจัดฟันโดยไม่มีการให้เห็นเหล็กนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ทางเลือกก็คือการจัดฟันด้านใน แต่ว่าปัจจุบัน Invisalign เนี่ยมาแทนที่เกือบหมดแล้วนะครับ จัดฟันด้านในนี่ก็เรียกว่าจะเกือบจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับ หรือบางคนนะครับที่มีข้อยกเว้นจริงๆ ก็คือว่าบางคนเนี่ยมีอาการที่เรียกว่า Behçet syndrome นะครับ ก็คือ ลักษณะที่ว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันไวต่อสิ่งกระตุ้นมากๆนะครับกรณีถ้าเกิดติดเหล็กแล้วนะครับเขาจะปากเป็นแผลพุพองตลอดเวลา ซึ่งมันเจ็บปวดทรมานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่เหล็กเนี่ยมันก็คงจะทำเป็นไม่ได้นะครับ ก็คือ Invisalign นะครับก็คือทางเลือกที่ดีสุดละนะครับ ที่คุณจะสามารถเลือกได้ในปัจจุบันนี้ แต่ถ้าคุณรู้ตัวดีนะครับว่าฟันของคุณเนี่ยมันมีความผิดปกติมากๆนะครับเรียกว่าไปที่ไหนเนี่ยหมอก็เห็นฟันคุณแล้วเขาก็กลัวไม่กล้ารักษาให้นะครับ ไล่ให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ผิดปกติโดยโครงสร้างใบหน้าเลยนะครับ เห็นชัดเลยว่าหน้าเบี้ยวนะครับ ไปพบหมอที่ไหน หมอทุกท่านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าต้องมีการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดเท่านั้นถึงจะรักษาเคสของคุณได้ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะกลัวนะครับ ถึงแม้เราจะพร้อมทางด้านทุนทรัพย์ในการผ่าตัดก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่ผ่าได้มันก็ดีกว่าจริงไหมครับ เครื่องมือ Damon นะครับอาจจะช่วยคุณได้นะครับ และคำถามที่เรามักจะถูกถามบ่อยๆนะครับ ก็คือว่า ทั้งๆที่คนไข้บางคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าฟันเนี่ยแย่มากนะครับ บางคนเนี่ยหน้าเบี้ยวนะครับ คางเบี้ยว ไม่อยากผ่าตัดนะครับ ไป พบหมอมาทุกที่เลยก็รักษาไม่ได้นะครับ แต่ก็จะมีความรู้สึกว่ายังอยากจะเลือกการจัดฟันแบบเดิมอยู่ คือการที่จัดฟันแบบมีการเปลี่ยนยางเป็นสีๆนะครับ ซึ่งคุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับระหว่างการจัดฟันสีแบบยิ้มให้สวยเป็นแฟชั่น หรือว่าคุณต้องการผลการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้คุณก็ต้องไปคิดกันเอาเองนะครับ หรือบางคนที่มีการศึกษาข้อมูลเรื่องการจัดฟันมาอย่างดีแล้วนะครับ รู้เรื่องการจัดฟันเยอะพอสมควรนะครับ รู้ว่าเครื่องมือจัดฟันแบบที่ฟันเลื่อนเร็วเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ อยากทำเครื่องมือจัดฟันแบบอื่นๆที่ไม่ใช่เดมอน แล้วบังเอิญนะครับ คุณมาเป็นคนไข้ของเรา เราคงจะบอกคุณว่าความสวยมันรอกันไม่ได้นะครับ เรามารีบดูการรักษาดีกว่านะครับ ว่าผลการรักษาจะออกมาสวยถูกใจคุณไหมนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องอื่นๆอีกต่อไปแล้ว ก็เพราะว่าเรามีเครื่องมือที่เราคิดว่าดีที่สุดอยู่ในมือแล้วนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ